เอาล่ะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาแหกคุกจากผู้คุมแบรี่กันนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอ้ยสวัสดีเพื่อน โอ้ยเพื่อนเราใส่ชุดไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ <laughs> มันใช่ไดโนเสาร์ปะเนี่ย โอ้ตามเพื่อนไปนะครับ โอ้เพื่อนไปดังไปเพื่อน นี่ ตามไปเลย โอเค ไปกันฮะเพื่อน เปิดประตู โอ้เราต้องกดนะครับ โอ้น่ากลัวจังเลยฮึบ นี่เรียบร้อยลงมาแล้วครับโอ้มีเพื่อนอีกคนนึงสวัสดีเพื่อนสู้ใส่หูฟังด้วยอ่ะ โอ้คุกนี้ก็มีเลเซอร์ด้วยนะโอ้เราจะไปยังไงดีเนี่ยกระโดดไปเลยดีกว่านะ อ่าเรียบร้อย <laughs> ตายแยะ โอ้เริ่มใหม่ดีกว่า โอเค มาถึงครับ โอ้ย <laughs> ตกไปแล้วเพื่อนอ่า เออเอาแย้ว โอ้ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย มาเริ่มกันใหม่เลยดีกว่านะ อึ๊บเป็นไง เออ เออกระโดดแบบครึ่งเดียวก็พออุ้ย เออผ่านแล้วครับอุ้ย ระวังกับระเบิดด้วยนะครับ นี่แน่ กับระเบิด ไม่สามารถทำอะไรเราได้อึ๊บ อึ๊บนี่เป็นไงล่ะอุ้ยเพื่อนเรายังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ <laughs> มาเลยเพื่อน อุ้ยผ่านไหมอ่าเรียบร้อย <laughs> ไม่ผ่าน อืออือนี่เป็นไงล่ะครับ ขั้นเทพกดตรงนี้อ้าว อุ้ย เพื่ <laughs> อนเราตกไปเลยอ่ะ ระวังเพื่อน หนึ่ง สองปึ๊บสาม อ้าอู้กาจังหวะยากเอาไว้ไว้ไว้ เออ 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 มาดิ ก็มาดิครับโอ้สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับโอ้ตรงนี้มีเพื่อนสองคนเลยอ่ะ โอ้เลเซอร์ เลเซอร์มรณะนะ
Okay.
หนึ่งสองสามไป นี่เป็นไงล่ะ อุ้ยมาถึงที่ไหนเนี่ย อุ้ย มีผู้คุมแบรี่ โอ้แบรี่คอยเราอยู่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องรอให้แบรี่ไปก่อนนะ แอบก่อน ใจเย็นนะเพื่อน ระวังนะเพื่อนโอเคแบรี่ไปแล้วอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้แบรี่มาแล้วอ้าแบรี่อ้า อ้า อย่าตามมาอ้า โดนจับได้ซะแล้ว โอ้โดนจับได้นะเมื่อกี้อะเอาไปเอาไปเอาไป โอ้ยมันมาแล้วมาแล้วโอ้ยต้องวิ่งขึ้นไปเลยนะเรากดไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ยอย่าตามมาอ้า รอด้วยเพื่อนอุ้ยเพื่อนเราอยู่นี่เพื่อนเราอยู่นี่ นี่แหละกระโดดเป็นไงล่ะมาได้เปล่ามาไม่ได้นะ <laughs> เป็นไงล่ะรอดแล้ว มันก็เป็นเกมง่ายๆนะครับ ยากกว่านี้อีกมีอีกเปล่าอุ้ยไง ฮึบ กระโดด มีอีกเปล่าอุ๊บอุ้ยเกือบ <laughs> เกือบ เอาละอุ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยไปไหนเนี่ยนี่มันห้องน้ำนี่วะ โอ้มีอะไรหรือเปล่า อุ้ยต้องเปิดประตูนะ เฮ้ยไม่มีอะไร เฮ้ยอุ้ย <laughs> ห้องน้ำเหม็น ส้วมเต็มเอ้ยนี่ไง โอ้ลงมาเลยนะครับ อ่าผ่านมาแล้วกระโดด โอ้ข้างล่างเป็นลาวานะครับ ลาวาสุดร้อนแรง ก็ผ่านไปดิครับง่ายๆ ก็มาดิฮะ ยากกว่านี้มีอีกเปล่านี่ไง <laughs> เป็นไงล่ะอือ เฮ้ย อุ้ยตรงนี้มีลาวาพุ่งขึ้นมาด้วยอ่ะ ด่านสะพานนะต้องรอ ขึ้นมาโอเค เดี๋ยวรอให้ให้ให้ลงไปก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บอุ้ย ปึ๊บ อ้าเรามาเริ่มกันใหม่กันอีกครั้งดีกว่า นี่กระโดดกระโดดไปเลยปึ๊บกระโดดโอเค ต้องรอให้ลงไปก่อนนะหนึ่งสองสามไป นี่เป็นไงล่ะครับโอ้เป็นไงล่ะง่ายๆครับพอดีเลยอ่ะอุ๊ย น้ำแหลม อ้า <laughs> โคตรยาก โอ้ย ทำไมเนี่ย เราต้องเอาใหม่นะครับเล่นใหม่อย่างเงี้ยโอเค ผ่าน เหลืออีกอันนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปตรงกลางนะ ปึ๊บไปคือไงล่ะอุ้ยระวังหิน อุ้ยหินลาวา โอ้มีหินลาวาด้วยอ่ะ ไหนอ่ะนี่ไงไม้อ่ะ โอเค ต้องวิ่งขึ้นไปนะโอ้ยดูเพื่อนเราวิ่งไปแล้ว <laughs> อุ้ยวิ่งหลบ รอนะนี่วิ่งไปฝั่งนู้นต่อ อย่ามาก่อนนะอย่า อย่ามาอุ้ยเกือบ วิ่งไปเลยนะ อย่ามาก่อนนะโอ้โอเคผ่าน ก็ง่ายๆอะครับ <laughs> ว่าแล้วอุ้ยเจอปื้อคูเจอแบรี่อีกแล้วอะใช่แบรี่ป่ะน่ะอุ้ยแบรี่ใส่หมวกอุ้ยแบรี่ใส่หมวกอ้าอย่าตามมา อ้า อย่าตามมาอ้า ว่าแล้ว โอ้ต้องไปทางไหนเนี่ย อุ้ย ทำไมอะ เราตกมาได้ไงเนี่ย <laughs> เป็นไรเนี่ย สวัสดีเพื่อน โอ้เพื่อนเราอยู่นี่นะ โอ้ยนี่มีประตูอีกหนึ่งประตู โอ้ยโอ้ โคตรยากเลยอะ โดนจับได้ครั้งที่สองแล้วนะ อุ้ยมาอีกแล้วอ้าอย่าตามมา <laughs> อย่าตามมา ตัวอีกหนึ่งครั้งโอเค อ้า ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ โอเคเอาว่าตานี้แหละโอ้ยประตูเปิดแล้วนะ ต้องล่อก่อนนะต้องล่อต้องล่อ ต้องล่อต้องล่อวิ่งวิ่งวิ่งทางนี้วิ่งทางนี้ ล่อแล้วล่อแล้วล่อแล้วโอ้อ้า ความยากมันก็ยาก โอเควิ่งมาทางนี้วิ่งทางนี้ดีกว่าอ้อมไปอ้อมไป อ้อมไปอ้ารอด้วยเอ้ยอย่าอย่าทำฉันโอ้ยก้อนหินอ้า โอ้โหโคตรโอ้มันยากจังเลยเนี่ย ต้องรอก้อนหินลงมาก่อนนะมาแล้ว แบรี่มาแล้ว โอเค โอเคก้อนหินลงมาแล้วนะ กะจังหวะได้ถูกต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าอุ้ยกระโดดเหยียบหัวเพื่อน โอ้แอบตรงนี้นะ มาแล้วโอเค ไปไปต่อต้องแอบตรงนี้อีกทีนึงนะ เดี๋ยวต้องวิ่งผ่านขึ้นไปทีเดียวเลยนะเอาก้อนหินก้อนนี้ลงมาโอเคไป อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ้าเย่เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับโอเคผ่านไปได้ ผ่านไปได้แบบง่ายดายอุ้ยมีปุ่มตรงนี้กดตรงนี้ อ้าว ไม่ใช่เหรอ ไม่ <laughs> รู้อะไร อ๋อต้องกดตรงนี้เนี่ย โอเคกดตรงนี้นะ โอเคมันก็จะพาเราขึ้นไปนะครับโอ้เราจะแหกคุกกันแล้ว เราต้องมีอิสรภาพนะครับ <laughs> โอเคมาถึงที่ไหนเนี่ยอุ้ยอ่านก็ไม่ออก <laughs> ไปทางไหนดีทางนี้ดีกว่านะ อีแน่อุ้ย มันมีคนตามอุ้ยกินน้ำเพิ่มพลังโอ้เป็นไงล่ะครับน้ำโค้กเพิ่มพลังฮึบ ฮึบ ฮึบเป็นไงล่ะฮึบนี่ฮึบ ฮึบเป็นไง โอ้โห วิ่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเป็นไงล่ะครับ ผ่าน เออมาดีครับ ครั้งเดียวต้องผ่านนะ เออทางนี้ แล้วก็ทางนี้ต่ออ้า <laughs> เกือบ ทางนี้อึ๊บ อ๋อเลยออกมาเลย <laughs> เป็นไงล่ะ ครั้งเดียวก็พอนะครับอืมโคตรเก่ง <laughs> มาดีผ่านไปต่อนะ อุ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนอ่ะจะแหกคุกได้หรือยังเนี่ย อุ้ยห้องเยี่ยมนะครับนี่โอ้โห ห้องเยี่ยมนักโทษเอ้า ผ่านไปยังไงเนี่ย ไหนต้องเข้าห้องนี้ก่อนนะ ปึ๊บ กดเข้าไป มีอะไรเปล่า <laughs> นี่ไง อุ้ยมีบันไดด้วยอ่ะ เอาบันไดไปด้วยเอาบันไดไปไหนเอาบันไดไปด้วย <laughs> เอาบันไดไปด้วย ว่าต้องมีอะไรกับบันไดแน่เลยอ่ะ ใช่เปล่า นี่ไงข้างบนไงเห็นละ วางเลยนะขึ้นบันไดก่อน กดข้างบน โอเค โอ้ยเฮ้ยไงข้างบนมีบันไดนะ เข้าไปเลยอ้า <laughs> ยังไม่ผ่าน อือโอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะอาบาดพวกมันในท่อนะเฮ้ยท่อนี้มันอะไรเนี่ย ไป เราจะไปเริ่มกันไอ้อุ้ยอุ้ยมาไม่ถึงเลย <laughs> ตกใจหมด <laughs> โอ้ยมีลมโอ้มีลมด้วยอ่ะ มีลมนะ โอ้มีลมแล้วก็เลเซอร์เราต้องกระโดดข้ามไปได้นะครับ เออโอเคโอเคผ่าน โอ้โหง่ายเกิน <laughs> ขอยากกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ อุ้ย โอ้นี่เป็นด่านต่อไปนะครับโอ้ย กระโดดผ่านท่ออุ้ยมีลูกเหล็กด้วยอ่ะระวังลูกเหล็กเราต้องดูลูกเหล็กก่อนนะกระโดดมาทางไหน อุ้ยตรงไหน ตรงนี้อ้า โอ้ยอย่างยากเลยอ่ะ เอาแยะ โอ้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 ย <laughs> นี่มันยากอย่างนี้เนี่ย โอเค อืมเราต้องดูลูกเหล็กก่อนนะลูกเหล็กลงมาแล้วลูกไป อุ้ย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอ้ดูลูกเหล็กก่อน โอเคโอ้ลูกเหล็กมันอยู่ตรงนั้นลูกนึงอ่ะ อ๋อยังไง โอเคเรามาอยู่ตรงนี้นะ ดูมันจะร่วงมาไหม เดี๋ยวให้ร่วงลงมาก่อนนะแล้วเราค่อยวิ่งไป ไหนอะนี่ไงมาแล้วลูกนี้โอ้ไม่ใช่อีกลูกนึง โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเลยนะโอเคผ่านไปละ อืมดูตรงนี้ก็มีนะ โอเค อยู่นี่นี่เองอุ้ยเกือบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรอุ้ย โอ้ตรงนี้ต้องปิดปิดวาล์วนะ มาละ อ๋อต้องโยกอันนี้นะ อยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ กระโดดลงไปเลยได้ไหมเนี่ย เออได้นะ <laughs> เป็นไงล่ะทางลัด โอเค อีกอันหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนู่นไง เจอละ อยู่นี่นี่เองอ่ะเราด้วยอุ้ยกับระเบิด ถ้าเหยียบไปเราคงเป็นจุนโอเค ระวังด้วยเพื่อนกับระเบิดนะเพื่อน โอ้ยกระโดดไปทางนี้โอเค โอ้กระโดด ระวังนะอ่ะ <laughs> จะเหยียบไปเนี่ย อ่ะโอ้มาถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ข้างบนนะ กระโดดขึ้นข้างบน ฮึบโอเค แล้วเราปิดหมดแล้วนะ ไปกันจะแหกคุกอิสระต้องเป็นของเราอ้า ตายเลยโอ้อะไรเนี่ย <laughs> โอเคเริ่มใหม่ตรงนี้นะไม่เป็นไร อิสระต้องเป็นของเรา อิสรภาพ โอ้โหไปแสวงหาอิสรภาพกัน อุ๊บอ๋อระวังระเบิด อุ๊ระวัง โอ้โหโอเค ไปไหนต่อเนี่ยอ๋อขึ้นทางนี้นะ อ๋อ โอเค เออโอเค ก็ไม่ยากนะกระโดดเข้าทางนี้ เข้าทางนี้โอเค ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ยตรงนี้มีลมด้วยอะลมอะไรเนี่ย โง่ลมต้องกระโดดนะ กระโดดเหลือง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 โอเค อ้าโอ้โห เจอกันอีกแล้วเพื่อนโอ้ยเพื่อนเราอีกแล้ว เอามาดิครับมาดิครับโอ้ยด่านนี้ก็ง่ายๆละอ๋อมาดิต้องให้ถึงเหลืองๆค่อยกระโดดค่อยถึงอือ จะผ่านหรือเปล่า จะผ่านหรือเปล่าจะผ่านหรือเปล่าจะผ่านหรือเปล่าเออเป็นไงล่ะครับโอ้โห กว่าจะผ่าน <laughs> เกือบ โอ้โหเล่นหลายรอบมากเลยเมื่อกี้ โอเคข้างล่างมีเลเซอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องกระโดดแล้วเราก็วิ่งโอ้ย <laughs> อุ้ยเป็นอ๋อนี่ไงต้องไปข้างๆนะนั่นไงเราต้องกระโดดข้ามไปฝั่งนั้น ต้องรอเลเซอร์ก่อนนะไป ฮึบ ลงปล่อง โอ้ยเกือบ <laughs> เกือบไปโอเคมาถึงที่ไหนเนี่ยอุ้ย เอาล่ะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับอุ้ยไม่รู้เชฟกระทะเหล็กหรือเชฟกระทะรั่วเนี่ย <laughs> โอ้ยมาแล้ว อุ้ยตามมาแล้วแกลี่เชฟอุ้ยแกลี่เดอะเชฟอุ้ยแอบหลังเสานะอู้ตามเรามาไม่ได้ โอเควิ่งจุกนะครับ จุกแบบขั้นเทพอึ๊บ ให้ไปติดหลังเสา โอเค โอ้ย อุ้ยโดนสตันไม่เป็นไรวิ่งไปเลยไปเอาปืนก่อนนะ ไปเอาปืนมายิงมันนะ <laughs> โอเคได้ปืนมาแล้วบาซูก้าบาซูก้าตามมาดิเพื่อน อุ้ยตามมาอุ้ยตามมาแล้วมาตามมาแล้วโอ้ยโอ้ยแอบหลังเสาแอบหลังเสา อุ้ยมันอยู่ตรงนั้นอะ เป้านิ่งเป้านิ่ง <laughs> เป้านิ่งโอ้ยติดบั๊กติดบั๊กกับเพื่อน ติดบั๊กอะติดบั๊กเหรอยิงเข้าหัวยิงเข้าหัวอุ้ย ติดบั๊กกับเพื่อนดูว่าติดบั๊กดิ โอ้ยติดบั๊กติดบั๊กน่าสงสารอือเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ผ่านไปไม่ได้ <laughs> มันติดบั๊ก กระโดดลงไปนะเฮ้ย กระโดดลงไปเลยเปล่าฮึบ ว้า ตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโอเคไม่ตายนะ โอเคเรามาถึงไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยไปทางไหนต่อทางนี้หรือเปล่าโอเคทางนี้มีบันไดนะ ต่อกันเลยเมื่อไหร่จะจบเนี่ย ไม่ได้เป็นอิสรภาพสักทีนะ เราต้องแหกคุกนะเราจะไม่ยอมอยู่เฉยนะครับอุ้ยกระโดดขึ้นไปนะ อุ้ยมีเลเซอร์ด้วยอะ เลเซอร์เออทางนี้ หลบเลเซอร์นะนี่เป็นไงล่ะ อุ้ยอาอย่าหมุนอย่าหมุน อย่าหมุนนี่ครับ โอ้ย <laughs> โดนจนได้ โอ้โห ไม่น่าเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่นับนะ ฮึบ ฮึบ นี่เป็นไงล่ะ ฮึบ หลบหลีกแบบดิจิตอล นี่เว้ยเป็นไง ก็มาเลเซอร์เหรอ นี่ หลบไปก่อน อึ๊บ นี่ ผ่าน อุ้ย นี่ไง นี่ไง ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อึ๊บ โอเค เมื่อไหร่จะจบเนี่ย <laughs> แหกคุกไม่ได้สักทีนะ เอา เราต้องไปบันไดหรือไปฝั่งนี้เนี่ย ไปบันไดดีกว่านะ บันไดอยู่ฝั่งเรา เอ้ย อ๋อ ให้เก็บอันนี้นะ กดอะไรเนี่ย อ๋อ กดให้มันนี่มาใหม่นะ โห ต้องทำสะพานแน่เลย โอเค ทำสะพานนะ สะพานเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ปึ๊บ กระโดดลงไปเลย ตั้งใหม่ <laughs> อีกอันหนึ่ง มีสามอันนะ อืม นี่ไง เอาไปตั้งที่เดิม เฮ้ย เอาไปตั้งที่ที่ใหม่ ให้ข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้
Okay.
ทำไมไม่กระโดดกระโดดข้ามไม่ได้นะ กว้างไป
Nope.
ปึ๊บ เป็นไงล่ะ เอา นี่เปิดแล้ว โอ้ย มีหุ่นยนต์ด้วยอะ ต้องยิงนะ อุ้ย ตายไหมเนี่ย อุ้ย พลังลดด้วยอะ โอ้โห ต้องยิงแขนนะ อุ้ย มาแล้ว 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 อ๋อ โดน ต้องยิงแขนนะ เลือดอยู่ที่แขน วิ่งยิงแล้ว โอ้โห กระโดดหลบแบบดิจิตอล โอเค โอเค อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้โห ต้องวิ่ง โอ้แขนหลุด แขนหลุด โอเค เหลือข้างนึงนะ มาเดี๋ยวเจ้าหุ่นยนต์ <laughs> โอ้ย โอ้ย อย่าตามมา อุ้ย หุ่นยนต์นี่มันร้ายกาจจริง อุ้ย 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 สตรอเบอรี่ อุ้ย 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 ยิงกลับหลัง <laughs> ปืนก็หันมาทางนี้แต่ยิงได้นะ ดูดิ ยิงได้ เอ้ย อย่า โอเค มาดิ <laughs> น้อย เป็นไงล่ะครับ โปรดว้าว อุ้ย ไปแล้ว มีรถด้วยอ่ะ ขึ้นรถไปเลย โอ้ถือปืนมาด้วย เก็บปืนก่อน ไปแล้วเพื่อน แน่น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 โอ้ย ยืนขับรถด้วย ดูดิ <laughs> ยืนขับรถ ไปไหนเนี่ย อุ้ย ไปไหนเนี่ย อุ้ย ออกมาแล้ว ชนะแล้วหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย มีอะไรข้างบนด้วย ดูดิ ข้างบนหินน่ะ มีระเบียงด้วย อ๋อ นี่ไง มีทางขึ้นไปบนหินจริงๆด้วยนะ โอ้โห วิ่งไปเลย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย <laughs> วิ่งอย่างนี้ อิสรภาพของเรา โอ้โห ช่างเวิ้งว้างจริงๆเลยอะ มาอยู่กลางทะเลทรายได้ยังไงเนี่ย เราจะหนีออกไปยังไง อู้ ดูดิ มืดหมดเลยอะ ขึ้นไปบนนี้ก่อนนะ อึ๊บ เราจะหนีไปแล้วนะครับ นี่ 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 โอเค โอ้ โดดบนท่อ โดดบนเหล็ก ไปครับขึ้นบน ผ่านแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอา ผ่านเปล่า โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ โอเค ผ่านนะครับ เจอกัน อ๋อ นี่เป็นด่านต่อ นี่เป็นด่านอีกด่านหนึ่งนะ ด่านนี้ ไอ้นี่ หนีแหกคุกเหมือนกันนะ เอาล่ะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บาย